คือเด็ดเอาไปทำกับข้าวนะคะ อันนี้ก็เด็ดเอาไปทำกับข้าวบ่อยอะค่ะ แล้วก็ ส่วนตัวก็ว่าดีนะคะ ปลูกไว้ในห้องครัว เวลาเราจะทำกับข้าว มันก็เราลุกขึ้นมาแล้วก็เด็ดมะลิใบมันต่างๆนะคะ เอาไปทำกับข้าวง่ายด้วยค่ะ หอมเป็นอะไรที่ไม่ต้องปลูกกลางแจ้งมากนะคะ ปลูกในร่มลำไรก็ได้ค่ะ ก็คือส่วนตัวก็ปลูกในห้องครัวนะคะ ก็วันนี้ก็มาพาติดตามต้นหอมนะ
วันนี้เราจะมาปลูกหอมแดงกันนะคะ มีอุปกรณ์อะไรเอ่ย มีมีดนะคะ แล้วก็หอมแดง แล้วภาชนะที่ปลูก แล้วก็ จะปลูกด้วยขวดพวกนมที่ซื้อมากินค่ะ แล้วก็ปาดให้ครึ่งขวดนะคะ ไม่เจาะรูนะคะ เพราะว่าเราจะปลูกในห้องครัวตรงนั่งเนี่ยอยู่เนี่ยค่ะ เวลาทำกับข้าวก็ สามารถเด็ดมากินได้เลย หอมแดงที่เลือกนะคะ ไม่ได้แช่น้ำนะคะ ก็คือปาดตรงนี้มันออก ปาดหรือไม่ปาดก็ได้นะคะ มันเกิดหมดค่ะ เศษนี้ก็เอาไปทิ้งนะคะ เดี๋ยวนะคะหาก่อน เนี่ยค่ะ เราก็จะแยกนะคะว่า เปลือกมันก็เอาทิ้งไป แต่จะปลูกแบบนี้ค่ะ อันนี้ปาดออก ปาดไม่ปาดก็ได้นะคะ เราก็จะเตรียมดินนะคะ เพื่อที่จะเอามาปลูกค่ะ ก็ดินในถังพลาสติกนะคะ ก็ แก้วพลาสติกคืออันนี้ขวดนมเปรี้ยวนะคะ ที่ซื้อมากิน ก็จะใส่เข้าไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้กล่องข้าว กล่องอาหารเวลาซื้ออาหารมากิน ก็เก็บไว้นะคะ ปลูกหอมค่ะ โอเคค่ะ พอเราได้ดินมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เอาน้ำ เทลงไป อย่างนี้ เวลาเราปักหอมมันก็จะปักง่าย ให้มันเละๆ อันนี้ก็ดินมันทรุดลงก็เติมดินเข้าไปหน่อย พอเสร็จนะคะ เราก็เอาหอมมาวางเลย กดมันลงไป ถ้าน้ำเละๆแบบนี้มันจะกดลงไปง่าย แต่ถ้าแห้งๆมันจะยาก นะคะ ก็ไม่ต้องใช้ไม้ตะเกียบนำทางมัน เพราะว่ามันเละ มันก็จะปลูกง่าย ถ้ามันล้นมากเกินไปมันก็จะไหลออกนะคะ ทางที่ดีอย่าให้มันล้น แบบตัวเองนะคะ เพราะว่าเราต้องรอให้น้ำมันไหลออก เพราะว่าเราเอาไปวางมันจะไม่ได้เลอะบ้านนะคะ ก็นั่งปักไปเลย สบายสบาย ชีดเทน้ำออกนิดนึง เพราะว่ามัน ล้นมากเกินไป เพราะว่า อันนี้ปลูกหอมแบบไม่เจาะรูมันเลยนะคะ ไม่เจาะรูกระถาง แต่เราก็จะไม่รดน้ำบ่อยจน ปน ให้น้ำมันซึม ระเหยซึมไปเองนะคะ ไปในอากาศเอง จนมันแห้งเราถึงจะเติมอีกที นะคะ อันนี้ก็เต็มแล้วนะคะ แต่เราก็จะเอาน้ำออกอีกนิดนึง แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ กดมันลงไป ถ้ามันจมลงไปอยู่ใต้ดิน โอเค ต่อไปก็อันนี้นะคะ แล้วก็น้ำบอกอีกนิดนึง อย่าใส่น้ำเยอะ บอกตัวเองนะคะ อย่าใส่น้ำเยอะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะขนาดนี้ก็ได้ แค่นี้ก็พอ โอเค โอเค ประมาณนี้ อันนี้ใส่น้ำเยอะเกินไป อันนี้เอามาเติมดินนะคะ เทน้ำออกแล้วก็เติมดิน เติมดินนิดนึง นะคะ เราไม่มีพื้นที่นะคะ ก็เลยปลูกใส่ พวกขวดพลาสติกไว้กินในห้องครัวค่ะ นะคะ ปลาร้าสับซื้อมา แล้วก็ <laughs> เอามาล้าง ไว้ปลูกหอมแดงค่ะ ถ้าน้ำมันขลุกขลิกอย่างเงี้ยนะคะ เอาดินใส่แล้วก็เทน้ำใส่ค่ะ ดินก็ซื้อจากท้องตลาดนะคะ อันนี้ค่ะดิน ถ้ามีน้ำแฉะๆอย่างนี้ก็คือเทน้ำใส่ขลุกขลิกนะคะ อันนี้ยังพวกนี้ยังไม่ได้รดน้ำลงไปนะคะ นะคะ ปลูกหอมแดงไว้กินในห้องครัวนะคะ เพราะว่า อันนี้คือตะเกียบนะคะ นำทางมันให้เป็นรูแล้วก็เอาหอมแดงลงไป ก็จะ ปลูกในห้องครัวไว้กินง่ายๆ ถ้าปลูกข้างนอกก็โดนฝนเนาะฤดูนี้ เราอยากกินต้นหอมค่ะ หอมที่มันเป็นต้น ไม่ใช่ที่เป็นหัวนะคะ อยากกินต้นของมันค่ะ หอมนี้ส่วนมากคือ ทำใส่ลาบใส่อะไรได้หมดนะคะ ส่วนตัวค่ะก็คือชอบใส่ค่ะ ดับกลิ่นคาว ใส่ป่นปลาส่วนป่นปลาทูนะพี่น้อง ใส่ป่นปลาทู เจียวใส่ไข่ ใส่ข้าวต้ม ใส่ต้มมาม่า ใส่ได้สารพัดนะคะ หอมค่ะ หรือมากินกับน้ำพริกสดๆก็อร่อยค่ะ หัวมันก็อร่อย แต่ถ้าได้กิน หอมที่มันเป็นต้นค่ะ มันก็จะอร่อยนะคะ ก็จะพยายาม ใส่เบียดเบียดกันเนี่ยค่ะ ปลูกใส่น้ำได้ไหมปลูกใส่น้ำก็ได้ค่ะ ใส่ปุ๋ยเป็นแบบปุ๋ย AB อะค่ะปลูก ให้เขาอยู่ แต่ส่วนตัวค่ะ ไม่ค่อย ที่ปลูกใส่น้ำต้องขยันเปลี่ยนน้ำค่ะก็เลยเอาดินดีกว่า ดินมันง่าย เวลาธาตุอาหารมันหมดเราก็เอา น้ำหมักปุ๋ยขี้วัวมาลดหรือ พวก ปุ๋ยที่เราหมักด้วยถั่วเหลืองเอามาลดนะคะ มันก็จะ สดใส แล้วก็ ให้เรากินได้ตลอดค่ะ แต่ปลูกใส่น้ำมันต้องคอยเปลี่ยนขยันเปลี่ยนน้ำบ่อยๆส่วนตัวถนัดอันนี้ก็ปลูกแบบ ที่ตัวเองถนัดดีกว่านะคะ เบียดเบียดกัน คือปัดใส่กระปุกมาค่ะเหลืออีกไม่กี่หัวเอง นี่ ถ้ามีน้ำแฉะๆมันก็จะเอาลงง่ายนะคะ เวลาปลูกค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมาเทใส่นะคะโดยเอาบีกเกอร์นี้ไปเปิดน้ำมาแป๊บนึง เวลารดน้ำก็ไม่ได้สเปรย์ไม่ได้อะไรนะคะ ก็ เนี่ยค่ะรดน้ำมัน อันนี้ไม่ได้เจาะรูนะคะ ทำไมไม่เจาะรู ถ้าเจาะรูมันจะช่วยให้เขาระบายน้ำไปได้ดีแต่เราก็ต้องไปหาถาดมาลองอีกชั้นหนึ่ง มันเป็นดินเนาะเอาเข้ามาปลูกไว้ในบ้านมันเป็นระเบียงดังนั้นก็เลยไม่เจาะรูค่ะ ต้นหอมอยู่ได้ในน้ำแล้วก็ดินแฉะๆแบบนี้มันก็อยู่ได้ค่ะ อันนี้ก็คือซื้อหอมมาซื้อเป็นแบบ หอมแดงมาแล้วก็ ปาดจุกมันนะคะแล้วก็เอามาปลูกเลย โดยไม่ใช้การแช่น้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ได้ห่อผ้าไม่ได้อะไร ก็คือปาดแล้วก็เอาปักเลยอะค่ะ หอมเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมาก แล้วก็ เนี่ยค่ะใส่น้ำแฉะๆให้เขาถ้าใส่น้ำแฉะๆน้ำมันซึมลงไปเราก็จะกดให้เขาลงไปลึกได้นะคะ แล้วเราก็จะ ไม่ได้รดน้ำบ่อยๆให้เขานะคะ ก็รดแค่นี้ค่ะ แล้วก็เอาไปวางไว้ริมหน้าต่างนะคะ ฝนตกตรงหน้าต่าง เกี่ยวกันไหมเนี่ย วันนี้ฝนตกนะคะ ลิ้นซอแซซอแซอยู่พี่น้องเขาจะบอกว่าพายุจะเข้า ฝนตกหน้าต่าง เธอก็เลยไม่ได้ออกไปปลูกที่ไหนอะค่ะ วันนี้ก็มาทำคลิปสั้นๆนะคะ ปลูกหอมแดงในบ้านค่ะ เดี๋ยวจะไปไว้ริมหน้าต่าง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า หอมที่ปลูก1 2 3 4 5 5กระถางนี้มันรอดไหมคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ วันที่1ค่ะอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย วันแรกในการปลูกสวยไหมคะ โอเค บ๊ายบาย แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ใหม่ค่ะ วันนี้วันแรกในการปลูกค่ะ
เราจะมาติดตามหลังจากที่เราปลูกต้นหอมไปแล้วนะคะว่า1อาทิตย์มันโตขนาดไหนนะคะ อันนี้คือปลูก1อาทิตย์นะคะ อันนี้ในถ้วยโยเกิร์ตนะคะ มันก็ยาวแล้วค่ะ ปลูก1อาทิตย์ การเจริญเติบโตไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะยาว อันไหนที่ได้รับแสงเยอะ ที่แสงมันส่องถึงค่ะ มันก็จะซัดยาวสูงมาก แต่อันไหนที่ไม่เจอแสงมันก็จะไม่สูงนะคะ เพราะว่าเอาไว้ในระเบียงห้องครัวค่ะ คือไม่เอาต้นหอมออกไปปลูกไว้ข้างนอกนะคะ เพราะว่าฝนตกใส่ แล้วก็ทำให้ฝนมันแรงค่ะ มันตกแรง ก็เลยไม่เอาไปนอกอาคารนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไปนอกอาคารมันก็จะทำให้ต้นหอมมันหักค่ะ ตัวเองก็เลยปลูกใน ระเบียงในบ้านนะคะ อันนี้คือปลูกใส่พวก ขวด เนี่ยค่ะ ขวดนมเปรี้ยวที่กินเสร็จแล้วก็ปาดครึ่งหนึ่งทิ้งแล้วก็เอามาปลูกนะคะ ขวดนี้ไม่ได้เจาะให้เขาระบายน้ำออกนะคะ ก็คือ เอาดินใส่แล้วก็ปักไปเลย อันนี้ก็เจริญเติบโตดีนะคะ เนี่ยค่ะ แต่อันเนี้ยค่ะ คือเจาะให้เขาระบายน้ำออกนะคะ แล้วก็เอาขวดขวดหนึ่งมาลองนะคะ เพื่อที่จะ ส่วนตัวก็คิดว่าถ้าน้ำเขาระบายออก เขาก็จะน้ำไม่ขังมันไม่ขึ้นรา ไม่ให้มันขึ้นรา แต่การที่เจาะมันกลับไม่ค่อยขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ปลูกพร้อมกันค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เจาะนะคะ ไม่ค่อยขึ้น อันนี้ไม่เจาะ ต้นสูงนะคะ อันนี้ก็เป็นถ้วย โยเกิร์ตนะคะ ที่เอามาปลูกค่ะ อันถ้วยโยเกิร์ตก็ปลูกได้นะคะ ปลูกหอมไว้กินในระเบียงค่ะ แล้วก็เป็นถ้วยเล็กๆน่ารักด้วยค่ะ อันนี้เขาก็ขึ้นสูงนะคะ อันนี้เป็นนมเปรี้ยวนะคะ เจาะรู แล้วก็เอาใส่ซ้อน ซ้อนกับพวกโยเกิร์ตอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะตอนทำคลิปอีกอันหนึ่งนี่เป็นกระปุกน้ำพริกนะคะ อันนี้ไม่ได้เจาะก้นนะคะ ตอนทำคลิปบอกว่าเป็นกระปุกน้ำพริกค่ะ อันนี้มันก็ขึ้นนะคะ มันก็มีบางหัวเหมือนกับว่า มันจะเน่าแต่มันไม่ใช่นะคะ มันมีรากติดค่ะ พอเอามือดันๆนะคะ มันไม่ขยับเลยนะคะ มันมีรากติดค่ะ เราจะถ่ายยังไงให้เห็นรากข้างๆ มันมีรากทะลุลงไปข้างๆค่ะ อันนี้คือปลูกหอมไว้กินในบ้านนะคะ อันนี้ก็คือปลูกใส่พร้อมกันเลยนะคะ ทั้งหมดพร้อมกัน แต่ตอนถ่ายทำค่ะ ก็จะถ่ายไอ้ถ้วยโยเกิร์ตอันเล็กๆ แล้วก็กระปุกน้ำพริกค่ะ มีบางส่วนนะคะ ก็เอาลงไปไว้ข้างล่างค่ะ เอาไป ไว้ข้างล่าง หมายถึงว่ารอบห้องนะคะ อันนี้ปลูกใส่กระถางนะคะ มันก็เกิดดีอยู่ อันนี้ก็ปลูกใส่กระถาง อันนี้เคลนะคะที่ปลูกเคลหรือไดโนเคลหรือเคลหยิกค่ะ ปลูกทั้งหมด 260 ต้น 260 ต้นนี้คือตายเรียบนะคะ เหลือ 3 ต้น ทำไมตายเรียบ วันนี้เราพูด story เคลไปพร้อมกันด้วยนะคะ อันนี้ให้ดูใกล้ๆคือเคลนะคะ ส่วนตัวก็จะปลูกเคลใบหยิกกับไดโนเคล อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นใบหยิกหรือไดโนเคลนะคะ เพราะว่าอายุเขาจะเข้า2 เดือนแล้ว ทำไมถึงเอามาไว้ในห้องครัว ส่วนตัวเอาลงไปปลูกไว้ข้างล่างแล้วนะคะ เพราะเกิด 260 ต้น 260 ต้นเหลือแค่ 3 ต้นนะวันนี้นะคะ ทำไมเหลือแค่ 3 ต้น มันก็เจริญเติบโตดีอยู่ แต่ไม่รู้อะไรอะค่ะ ช่วงกลางคืน มันจะมากินเคลของเราค่ะ กินทีละ 50 ทีละ 30 ต้น ตัวเองไม่มีสแลน ไม่มีกางมุ้งให้เขา หมายถึงว่าไม่มีกางมุ้งดีๆให้เขานะคะ เราก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรมากัดนะคะ ก็คือ แต่ละเช้าตื่นขึ้นไปดูมันก็จะขาดครึ่งนะคะ โดนตัดขาดหรือกินใบไปเลยเกลี้ยงเหลือแต่ตอค่ะ แล้วก็มันสุดท้ายมันก็ตาย ตัวเองก็เลยว่า มันต้องมีสัตว์ตอนกลางคืนมากินเคล เราก็ว่าเราอุตส่าห์ปลูกตั้ง260 ต้น เราก็เลยบอกว่า ถ้าเอาไว้ข้างนอก ถ้ามันกินวันละ 50 นะคะ บางวันก็กินทีละ30กินไปเรื่อยๆเลยแต่มันจะกินตอนกลางคืนนะคะตอนกลางวันเราไปดูแต่เราไม่เห็นตัวเลยเราก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรสุดท้ายตัวเองก็เลยเอาเข้ามาไว้ในห้องค่ะเนี่ยค่ะ เขาก็จะไม่ค่อยเจอแสงแดดนะคะเพราะว่ามันเป็นระเบียงห้องมันก็โตประมาณเท่านี้แหละค่ะอีก2ต้นเอาไว้บนริมหน้าต่างนะคะแต่ต้นนี้เอาไว้พื้นในห้องมันก็ประมาณเท่านี้ค่ะถ้ามันไม่เจอแสงแดดหรือมันปล่อยหรือมัน ตายของมันเองมันก็ดีกว่าที่เราเอาไปไว้ข้างนอกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรมากินนะคะตัวเอง ใจอะค่ะอยากจะไปกางมุ้งให้เขาเลยนะคะเคลแต่อันนี้ก็คือ แฟนก็บอกว่าปล่อยไปตามธรรมชาติเถอะอันไหน มันรอดก็คือก็ให้มันรอดไปอันไหนมันตายก็คือตายแต่คนปลูกค่ะเราอุตส่าห์ปลูกตั้ง260แล้ว มันตายทั้งหมดเหลือแค่3ต้นจิตใจมันก็รู้สึกเสียดายนะสิ่งที่เราใช้เวลากว่าจะเพาะมาเป็นเดือน2เดือนกว่าจะได้ต้นแต่ตัวอะไรมากินตอนกลางคืนก็ไม่รู้อันนี้คือต้นเคลนะคะแล้วก็เอาหอมมาใส่ค่ะ วันนี้เราพามาดูหอมที่ปลูกในห้องนะคะอันนี้ก็คือปลูกไว้ในห้องเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือปลูกกระเทียมนะคะกระเทียมกับหอมค้ากันค่ะ อันนี้ ปลูกก่อนพวกนี้ประมาณ1อาทิตย์นะคะอันนี้2อาทิตย์ค่ะ มันสวยค่ะก็เลยเอามาให้ดู อันนี้พี่น้อง รู้ไหมคะว่า ทำกับข้าวกินกับอะไรนะคะส่วนตัวนะคะก็ เอาไป เราก็ปลูกไว้ข้างห้องด้วยค่ะ ก็เวลาทำกับข้าวก็แฟนชอบเอาใส่ลาบนะคะก็เลยปลูกไว้ในห้องค่ะ ก็บอกแฟนว่าปาดใส่ลาบได้เลยส่วนมาก เขาจะไม่ได้ ปาดจึ๊กไปเลยนะพี่เวลาเราเก็บเราจะรีใบข้างล่างมันเวลาไปทำกับข้าวเดี๋ยวมันก็มีใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะกลายเป็นเรามีผักในห้องครัวโดยที่ไม่ต้องไปซื้อท้องตลาดคือปลูกครั้งหนึ่งแล้วก็ลอกเอาใบข้างนอกของมันทำกับข้าวไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ทำเมนูแกงปลานะคะแกงปลานิ่นพี่น้องวันนี้แกงปลานิลแล้วก็เอาใส่ มาปาดพวกหอมพวกกระเทียมไปใส่ดับคาวนะคะแกงปลานิลใส่เห็ดเผาะเคยเห็นบ่พี่น้องแกงปลานิลใส่เห็ดเผาะ นะคะก็ตัดเอาพวกนี้ลอกใบมันนะคะข้างนอกสุดอันนี้เห็นไหมคะรอยเด็ดคือเด็ดเอาไปทำกับข้าวนะคะอันนี้ก็เด็ดเอาไปทำกับข้าวบ่อยอะค่ะแล้วก็ ก็ส่วนตัวก็ว่าดีนะคะ ปลูกไว้ในห้องครัว เวลาเราจะทำกับข้าว มันก็เราลุกขึ้นมาแล้วก็เด็ดมะลิใบมันต่างๆนะคะ เอาไปทำกับข้าวง่ายด้วยค่ะ หอมเป็นอะไรที่ไม่ต้องปลูกกลางแจ้งมากนะคะ ปลูกในร่มลำไรก็ได้ค่ะ ก็คือส่วนตัวก็ปลูกในห้องครัวนะคะ ก็วันนี้ก็มาพาติดตามต้นหอมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ตั้งชื่อช่องว่าหมี YouTube ค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ วันนี้มาติดตามต้นหอมที่ตัวเองปลูกไปค่ะว่ามันต้นใหญ่ขนาดไหน อันนี้1อาทิตย์นะคะที่เอามาให้ดูว่า มันรอดค่ะ บางส่วนก็เอาลงไปปลูกไว้ข้างนอก แต่อันนี้บางส่วนก็แบ่งไว้ในห้องครัวเผื่อฝนตกแรงๆขี้เกียจเดินไปเก็บข้างนอก แต่ในครัวที่เราทำกับข้าว เราสามารถเด็ดแล้วก็ทำกับข้าวได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ถังแก๊สของเธอนะคะ <laughs> อุปกรณ์เครื่องครัวค่ะ เนี่ยค่ะ ในครัวจริงๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็ริมข้างบนนะคะ ก็ปลูกผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนตัวก็จะเอามาปลูกในห้องครัวค่ะ ถ้วยชาม ก็คือปลูกในห้องครัวเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ มีกระเตียวม้วยนะพี่น้อง มีก๊อกน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ ในห้องครัวจริงๆ อันนี้ถังแก๊สของนางเวลาทำกับข้าวนะคะทำกับข้าว ก็เด็ดเอาพวกนี้แหละ แล้วก็ทำกับข้าวเลย แล้วเอาไปวางไว้ส่วนไหนของห้องครัวนะคะ อันนี้คือเอามาโชว์นะคะ ก็ปลูกไว้เนี่ยค่ะ ก็เอาวางไว้บริเวณเนี้ยค่ะ วางไว้บริเวณนี้คือตั้งไว้ตรงนี้เลย แสงแดดมันก็ขึ้นแล้วมันก็เจริญเติบโตนะคะ อันนี้พริกหวานนะคะ ก็จะเอามาเรียงไว้ตรงบริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ที่เดิมก่อนนะคะ
ค่ะเนี่ยค่ะ เวลาเรา หลังที่เอาไปถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ก็เอามาเก็บไว้ที่เดิมคือตรงเนี้ยค่ะ ในห้องครัวนะคะ ปลูกในห้องครัวจริงๆค่ะ อันนี้พริกหวานนะคะพ่อเมล็ดพริกหวานมันเกิดนะคะ เนี่ยค่ะ พริกหวานส่วนตัวเอาไปไว้ข้างนอกนะคะ มันมีเหมือนหนอนผีเสื้อค่ะ มาไข่แล้วก็เป็นตัวหนอน แล้วมันมากินพริก ส่วนตัวคิดว่ามันจะหมดแน่เลยก็เลยเอาพริกกลับเข้ามาไว้ในบ้านค่ะ มันก็มาอยู่ในบ้านนะคะพริกเนี่ยค่ะ อยู่รอดค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ